ในหลวงของแผ่น
สวัสดีครับ ผม Gun เดอะสตาร์นะครับ สวัสดีแฟนๆชาว StarClub ทุกคนนะครับผม วันนี้ครับ Gun ก็ได้มีโอกาสมาถ่ายทำมิวสิกวิดีโอครับ เพลงในหลวงของแผ่นดินครับผม เป็นเกียรติมากๆนะครับที่ Gun ได้มีโอกาสร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการถ่ายทอดเพลงนี้ด้วยนะครับผม ท่อนของ Gun เนี่ยก็ร้องว่า เมื่อยามอ่อนล้า หมดหวังพระองค์อยู่เป็นหลักนำหัวใจ
เมื่อยามอ่อนล้า หมดหวังพระองค์อยู่เป็นหลักนำหัวใจ
เวลาที่คนไทยทุกคนเนี่ยนะครับผมมีปัญหาต่างๆ หรือว่าได้รับความลำบากยากเข็ญต่างๆเนี่ยนะครับผมก็ยังมีพระมหากษัตริย์ที่คอยดูแลประชาชนที่พระองค์รักอยู่เสมอๆนะครับผมในฐานะลูกที่ดีนะครับผมการคิดว่าการที่ลูกๆทุกคนนะครับผมอยากจะทำความดีให้กับคุณพ่อเนี่ยหรือว่าให้กับพ่อหลวงของเราเนี่ยนะครับผมก็สามารถทำความดีได้โดยการปฏิบัติตัวเป็นคนดีครับแล้วก็ทำหน้าที่ของตัวเองอย่างดีที่สุดทั้งในเรื่องของการเรียนนะครับใครที่มีหน้าที่เป็นนักศึกษาหรือว่าเป็นนักเรียนเนี่ยก็อยากให้ตั้งใจเรียนมากๆนะครับผมครับผมและที่สำคัญครับก็คือเรื่องของความสามัคคีครับความรักสามัคคีถ้าทุกคนนะครับผมรักกันแล้วก็สามัคคีกันเนี่ยกันเชื่อว่านะครับผมถ้าทุกคนมีความสุขแล้วได้มีรอยยิ้มกันทุกคนแล้วเนี่ยนะครับกันเชื่อว่าความสุขเหล่านี้เนี่ยก็จะส่งไปถึงพระมหากษัตริย์ของเราด้วยครับ
คือพูดตรงๆว่าตื้นตันแล้วก็ภูมิใจมากๆนะคะ อย่างน้อยเราเป็นคนไทยคนหนึ่งแล้วก็เทิดทูนพระมหากษัตริย์อยู่แล้ว แล้วก็รักในหลวงมากๆ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ดีในการที่เราจะตอบแทนท่านเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยแค่การรู้จักหน้าที่ทำตนเป็นคนดี คิดดีพูดดีทำดี ก็มากแล้ว แต่วันนี้เนี่ยมีโอกาสที่ได้เป็นหนึ่งในศิลปินที่ได้มาร่วมร้องเพลงเนี่ยยิ่งถือเป็นเกียรติมากๆกับชีวิตมากท่อนที่ Mutmee ร้องพี่โต้งร้องใต้ร่มพระบริบาล Mutmee ร้องสุขสรานด้วยความร่มเย็น ซึ่ง คำว่าสุขสรานด้วยความร่มเย็นก็คือได้เป็นความหมายที่บอกมาแล้วอะค่ะว่า เรามีความสุขได้ทุกวันนี้คนไทยเนี่ย มีความสุขมีทุกวันนี้ได้ จริงๆแล้วเนี่ยไม่ใช่เฉพาะพระมหากษัตริย์พระเจ้าอยู่หัวพระองค์เดียว แต่เป็นตั้งแต่ สมัยรัชกาลที่หนึ่งจนถึงท่านนะคะเป็นราชวงศ์จักรีเนี่ยถือเป็นราชวงศ์ที่ทำประโยชน์ให้กับคนไทยมหาศาลมากๆ Mutmee เชื่อว่าอันดับแรกเลยนะคะก็คือว่าเรื่องของ ความสามัคคีความรักต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เพราะว่าท่านเนี่ยได้สร้างทุกอย่างให้กับเรานะคะ ได้มีพระราชกรณียกิจหลายอย่างมากๆ แล้วก็ทำประโยชน์ให้กับคนไทยทุกๆคน เพียงท่านเพียงพระองค์เดียวนะคะ แล้วก็ Mutmee รู้สึกว่าอันนี้แหละเป็น แกนหลักเป็นหัวใจหลักที่ทำให้คนไทยทุกๆคนเนี่ยได้รู้สึกถึง ตรงนี้อะค่ะ
เมื่อยามอ่อน
มีทุกอย่าง
ที่ดีเพราะใคร ฉันจะไม่ลืม